มาจ้ามาจ้าพี่น้องจ้าแกงแหนงหน่อไม้จ้าบ่แม่นนอแต่
ทำอะไรนะ
ทำไมฉัน
อย่างใดแหนงจ้า
ฉันจุจุท้อง
เป็นอะไรคุณพี่
จังเลย
ฉันกินอะไรมาเลย
ไม่รู้ฉันฉันก็จะกินลาบนกกระทา
อืม
นั่นดี
ลาบนกกระทา
บอสอนนกกระทาเจ้าเป็นพิษ
ฉันก็มากิน
อีกแล้วบ่ สลัดปลาซีอ้ายข้อยเด้อ
ฉันท้อง
ฉันก็มากิน โอวัลตินค่ะ
โอ้ นั่นแหละ
ขี้ไหล
เออวันติด
ต้นโอวัลตินนั่นแหละเขาว่ากราบสบายดีพี่น้องปอปายเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้
แกงหน่อไม้กันบ่
แกงหน่อไม้
อ
ได้ไปหาดอกหอยแหหอยหอยอยู่นะคะตอนแรง
จ้า
กินแกงน้ำไหมสะก่อน
จังว่า ตอนแรงจังว่า
เนาะ
ฟ้าเขาจะกินเมิดบ่อนี่นะ
จ้า
บ่เบิดกับต้ม
บ่เบิดก็ไว้พัด
เอาสิแกงใส่
ต้มไหม
ต้มไหม
แกงอยู่นี่บ่
แกงอยู่นี่หรือแกงอยู่นะละตัว
โอเคนี่แล้ว
เขากินแล้วเขาก็เอารถไปเขาก็ไปหาหอยเชลล์
อืม
อุ้ย
อยู่บ้านเนาะ
ช่วยกันอยู่
อยู่บ้านแล้วมันจังหลายคนจังแซ่บพักไปทางใดเมื่อไหร่เมื่อไหร่
ด้วย
เข้าห้องน้ำแล้วก็เมื่อยซ่องเทื่อเลยแต่นี่
ก็ใหญ่สิมาอยู่บอกกันใหญ่ใช้ใช้ใช้เอาออกแล้วสักคำ
แยกนางทามว่าแกะบ่ย่างว่ะมันยังเข้าสวนอยู่นะ
น่าชวนกูว่าไปใจดิ
ยังอยากสอน
เป็นลงมาแต่เช้านอนเป็นมาเช้า
โอ้ยมีดแบบนี้
เอานี่ไอ้ตัวมันผัก
โอ้ยคือเมื่อยใส่วอยอยู่บ่
เดี๋ยวกูบ่าวอันตีใกล้เรียกไปว่าเมื่อย
ว้าวกับว้าว
ไปใกล้
อ้าวจะมาคือนะหมาเนี่ย
รุ่น
ฟังไกล
ว้าวนั่นก็รุ่นดึกดำบรรพ์
รุ่นใส่แขวปลอมบอ
แบบ
บ่
ว่าจะได้อยู่กลาง
กลาง
แถวปอมกับบ่มีใส่แล้ว
กลาง
อืม
แถวแท้อยู่หักเรือบลาย
ๆหมายความว่าอะไร
แถวแท้แต่เรือบลาย
อืม
ๆอาจจะโหลดทำบันไดดิ
โอ้ มาพอดี อันนี้จะกินดิบให้เบิ่ง
คืออันนี้เรา
หน่อไม้บงหวาน
อันนี้รอ
แม่
มากินดิบได้เลยเหรอ
ได้เลย
จุดจานจุดจานเหรอบ่
ได้
ยังมีนะสวย
ตัวลายจะมาหน่อยมา
นี่แม่ นี่แม่
ผูกคอยำย่างยำย่างยำมาแต่ใส่
นี่แน่ นี่แน่
มาน้องไม้
นี่นะ
งามสินผูกคอ
อ้าวรุ่นตะกี้แต่เฮ้ยเขาก็เฮ็ดอันนี้แต่ว่า
บอกเออฉันไม่ได้เอาสินขาดมาผูกคอมาฉันเด้อ
อ้าวก็หามันอายุยืนเขาว่านาง
คอยไฟแดงได้คอย
โอ้เจ้าบ่หาที่ใช้ผาแดงบ่มีแต่สิ
งัวบ้านเข้าเจ้ากันยังเอาอันนั้นผูกคอยำย่างอยู่ได้เลย
เอายัง
เนี่ย
คืองัวหน่อยแถวนี้เข้าเจ้า
เอาสิน
มาสิ
โซ่เนาะ
หัวเจ็บทงเจ็บท้องก็ยังเอาแต่ไปเฮ้ย
เหรอ
รุ่นเท้าน่ะเบิดแล้ว
ของเฮาไม่แต่ซักยา
อืมรุ่นเท้าในเฮาอันนี้
แก้เคล็ด เราอะ
อืม
เขาโบราณ
เอาไปชิมชิมเบิ่งย่ำแล้วก็คาย
มันก็ขี้เกียจทอด
เอออยากจะกินเจ็บท้องให้เรากินดิบอีกเลย
ย่ำแล้วก็คาย คมอยู่บ่อะ
เออหวานเลยนะทุก
อืม
เอาชิมเบิ่ง
ความรู้สึกมันยังท้อง
โอ้ยทำมาจืดเลยครับ
อย่าคืนน่ะอย่าคืนนอกหาวน่ะ
เป็นข้อเพก
คือนอเพก เนาะคือนอเพก
เก่งเลย
ฮาลกฮาลกกินเลยนอกเก
เก่งโลด
จะตายกันแล้ว
แต่มีได้มาบวบได้แต่ยานาง
อ่ะตัดเอาเฮ้ยมันจะพูดเอา
เอาตัวบ่เคยกินนอกเพกเหรอ
เคยอยู่
อืมเคยอยู่ฮะแต่เอาเรื่อยๆแล้วตัดเอากองกิน
อืม
ตัดแล้วกลับ
กำลังตีลงเลย
แล้ว
โอ้ย
เห็นละ
น่าเอียง
โอ้ยคือจะมาแก้แต่แบบนี้ อืม
ความรู้สึกมันเป็นอะไรอ่ะ
ความรู้สึกมันก็อยากคือ เป็นเกลื่อมๆอยากคือกินเป็นนัว
โอ้ขนาดนั้นเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ เออหรือว่าธรรมดาไหมฮึ
มันก็จะคือกินอย่างว่ายอดข้าวคล้ายๆกับยอดข้าว
ยอด ก็ยังว่านอเพกสิมาชอดพาว
มื่อนี้ใครจะเป็นคนโซ่ฝีมือจ้ะพี่น้องฮะ
อ่ะ
ให้อาจเป็นคนโซ่ฝีมือ
เออ
เนาะอืม
อาจยังไม่ทันได้แกะ
เขาเปิดอยู่ตู้เย็นได้ฮะ
อ่า
อาจยังไม่ทันได้แกะให้
นี่ได้
จัดรอดบ่เฮ็ดบ่มือนั่นก็ได้
เอ้ยลีโอแก่งกันยังผ่าน เธอจะมาอายลีโอสิ
ฮัลโหล
เออ เธอเป็นผู้หญิงนะ
อีกแล้วโหล อ้าวใส่คำนี้เลยเหรอ
โอ้นางทำตลอดจ้าถ้านางลงบ้านนางอยู่ในบ้านนางก็ไม่ค่อยทำ
อืมมาให้ง่วนก็ได้
จะมากินหอดง่วนยังตอนนี้
อ้าวมันบ่ได้มีแนวกินแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เนี่ย
หญ้ายุก็บ่มี
เพื่องน่ะเด
เครื่องน่ะดีบอกหลาย
เพื่องกะเพื่องแห้งเดี๋ยวอันนี้มันสดแต่ว่า โอ้ยขี้ขานแกดิจะมาหน่อยนี่คดี
เป็นอันที่ทอดงูอ่ะบ้านนี้นะ
ๆอืม ชวนไอสู่พระเถาขากินก่อนนะ
เอาคุณงัวกระเด้นี่สิงัวปูงัวหญ้าอยู่นี่แล้ว
กินแต่ของปูของหญ้า
อ่า
ไปถึงหัวปู่ย่าก็มี
เออ น้ำกะเอาหน้านี่แต่ว่าเฮ้ย
เออ
ปู่บ่อยู่แล้วก็เฮาก็เบิ่งซอยกันแต่ว่า
เนาะ
เออ
แล้วเมื่อคืนในเต่ามันเป็นอะไรก็ไม่ได้ลงมา
เจ้าน่ะบ่ได้ลงมาแล้วเฮ้ย
เนี่ย
เมื่อพอมาละ
เออ
เมื่อพอมาละ
ยานบอก
ญาติเลยเอาไปได้หาแล้วแต่ละเทื่อแล้วก็เย็นไวๆเฮามานับเอาเฮามานั่นทงนาเฮ้ย
ยาก มันมีน้ำแล้วนะฮะมันก็เย็นแล้วเลย
อืมมันก็เย็นและนอมนองสนะหันนะ
เออ
บอกเบอร์เป็ดมันเติดอยู่บริเป็นต
จะจอด
อือ
ญาติ
ไม่ได้เป็นตาญาติ
อืมเนาะ
ไฟหอก็มีเลย
เลี้ยงโอ้เออไผฮอนั่นแหละญาตินะมันนั่นแล้วคันบ่เห็นนะมันก็บ่ย้านดอก
มื้อเช้าเนี่ยเขาจะเอาไปแก้บอกมันเต็ม คนเต็มอยู่ในหอตาละตาละ
เครื่องแกงมีบอ
บ่มี
มาหามาแน่
ออกกับบอมีน้ำ
มีอะไร
ช่วงนี้เขากินแกงน้ำไม้กันแล้ว
อีกแล้ววะเฮ้ย
อืมหาแนวกินเลย
อะไร
ค่ะแต่
มีอะไรกิน
ห่วย
ไข่พะโล้
มาก เออ
บ่จืดแล้ว
บ่จืด
มีแต่อันนั้นมีแต่ไขมัน
คืออยากนอนเขาบอก
อืมมันจะไขมัน
เขาแค่อยากนอนเขาไปนอนเลยเขาบอกแกงเด้อ
เฮ้ยไม่มีเฮ้ยผ่าน
เขาจะขาดที่
ผ่าน
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไทยละตุยกับหาตีเป็นคนแก่
อืมบ่กินมันนี่
ผ่านจ้า
มันบอก
ได้แต่เครื่องแกง
มันเป็นขวดเจ้านี่กินเขาวกับน้ำอันหมูกระทะ
เธอทำไม
เออ
อ้ามอย่าตุยไปให้บอกมาแล้วเลยค่อยกินใช้กินแต่ผัก ใช้กินแต่ผักนางว่ะ
เราเราเอาผักลงไปลวก
กระดำหมูคือเขา
เยี่ยแล้วเขากินแต่ผักเขาไม่กินหมูถึงให้อาจโชว์ฝีมือแล้วกันทุกคน
จ้าวันนี้ฉันจะโซสีแกงสู่กิน
จ้า โอ้ยอยากได้หอยมาใส่เลยเนาะ
หอยจูบกับไปงมอันนั้นไม่น้องชะบูเออน่าหอยเธอน่ะงมขันเอาตรงนี้มันก็ยังใส่ถุงยังลายอยู่
เธอกะหูอยู่ว่าสิแกงหน่อไม้เธอก็บ่ลง
บ่ได้เอว
เนาะสิ
น้ำปฏิบัติวัติลงหนองเด้ออาบน้ำโอ้ย
ลมแห้งๆมันนี่
อืม
เหมาะ
นี่รู้สึกว่าลมมันแรงแรง
ลมแรงมาก
เหมาะกับบรรยากาศเนาะ
เย็น
อีกแล้ว
ฉันง่วงแล้วนะเนี่ย
ทันทีทันใดหากระตือเรื่อย
ง่วงนอนแป๊บกลางคืนกัน
หนูนะเขาขายโลเท่าไหร่
ใช้เป็นโต๊ะโต๊ะละร้อย
โตละ ง่ายเสมอ
บ่ซ้ำแขนดอก
อ่าว่าแล้ว
หนูเขาเลี้ยงบอกเลย
หึ
หนูเขาเลี้ยงนะ
ตัวละร้อย
น่ารับแล้วนะนะอุ้ยยังมารับง่ายนะ
ทำไงมันพานอนกองกันอยู่กัน
จักโตมานะ
น่าเจ้าของผมไปอยู่
ตอง
สองสามตัว
อีกได้ตัวหนึ่งบอกแล้วมันคนบ่อยู่มันไม่ได้อยู่ด่ะ
เราเรียนมองพระองค์
อยากว่า
อีกชาวบ้านเขาเรียนเองก็เหมือนกัน
คนบ่อยู่มันก็บ่ไปอยู่
มันมาอยู่นะงู
ชาวบ้าน
โอ้ยอยากนอน น้องง่วงนอน
ยังว่ากินกาแฟอยู่
ไม่กิน
โอวันติ
อืมโอมันติ
มันบริหารง่วง
เออกินและกาแฟกินไม่ได้จ้ะ
กินได้เป็นใบนี้บอออกเลยก็ได้
เนาะ
คันเบอร์เบอร์นะกินมาได้เลย อันนี้นะอืม
เหรอ ยันว่ายี่ห้อนั้นน่ะกินได้
บอ
เหรอ
มันบีบหัวใจฉันมากเลยเข้มอีแล ดีพอแต่ทุบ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 
ได้แต่ซองละพันเอ็ดพันสองพันสาม
ได้แต่ช่องพันสองพันสามนะกินได้อยู่
ก็นั่นแหละ
กินบ่ได้
อืม เป็นถึงทางมืออะ
เจ็ดโมงกึบ
เดี๋ยวนี้กินบ่ได้แล้วยอม คอยอม
สาวกิ้วก็ว่าเงื่อนแหละไอ้บัวน่ะจังนี่ใส่อะลอกมาว่าซั่นจะจับเขาใส่อย่างเดียวเล่นกลางเลยซั่นจะเป็นบ่ฮอดเฮือนซั่นโอ้ยแต่ละคน
โอ้เลย
ว่าม่วนบอกโอ้ยน้องไปใส่คู่มือนี่บ่ได้ม่วนได้
กินเบรกกับม่วนกับม่วนได้จ้าคันว่าอยากเต้นอยากหยังน่ะก็เต้นได้
อืม
บ่ฉันยอมแล้วกูมื้อไปหาเงินเฮ็ดเฮือน
แม่นแล้ว
เก็บเนื้อเก็บโตบุญเพิ่น
เล่นเนี่ยก็เฮ้ยคือแต่เก้านะเจ็ดมือเจ็ดคืน่นะเฮ้ย
บ บุญก็บ่อยากไปแล้วนี่ไสบ่ได้มีหลักฐานว่าเจ็ดมื้อเจ็ดคืนน่ะ
เจ็ดมือเจ็ดคืนบ่ได้รับบ่ได้นอนนะเฮ้ยอืม
มาหาเว้าหาว่า อื้อเนาะไอ้สิ
ถ้าได้หมอสิหมอสมอผมบอกเฮ้ยอืม
บ่เออบ่ได้มีหลักฐานอย่ามาหาสู่นะ
มือมันจะโฮมอยู่บักพลังไปแล้วหลักฐานมัน
เขา
หลัก
อยู่
เป็นคนดีแล้ว
ฐาน
หลักฐาน
อ่า
อืม
มันอยู่มักไคลังแล้ว
อันนั้นมันแค่อดีต
อืมสิหมอสมอเด้อ
อืม ทุกวันนี้ก็เป็นคนดีแล้วเขาไม่กินนะ
อืม
เก็บตังค์ทำบ้านดีกว่า
เราไม่ดื่ม
ไม่กินอะไรเลย
เนาะ
น้ำอัดลมก็ไม่กิน
จ้ารักษาสุขภาพเนาะ
จ้า
ไม่ตายปากเงินเนาะ
เนื้อตาปะเฮือนเด้เงินยังบ่แล้วอยู่
อืม
รักษาแล้วบ่ตายก่อนหมู่
อืม
แล้วจังคอยตาย
น้อยเลยจะค่อยตาย
โอ้ย ฉันคืออยากง่วงนะนี่บอ
นอนนอนเออ
เว้ากันนะว่าสิไปขุด
อ๋อ
หอย แต่ว่าคือสิค่ำๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
กินแกงน้ำมงน้ำไม้แล้วแล้วทีนี้ขอไปหาแถวดอนแถวนี้
หาเที่ยวใกล้ๆนี่แหละ
หาใกล้ๆนี่ละจ้า
เที่ยวว่าเนาะ
เพราะว่าไก่บ่ได้แล้วจ้าจอดรถบ่ได้เดี๋ยวเจ้าของเขามาเอาเนาะ
ช่วงนี้ข้าโจร
ช่วงนี้ขาโจรลายพี่น้องเอ้ย
ข้าโจรชุม
จอดจะได้ข้าขางเขาก็ไปบ่เมื่อแล้วจ้า
ข้าโจรขโมยขซุม แต่ว่ามีแต่แค่บ้านอำมาลาดอกโจรลายนั่น
ลายเป็นจอดไว้อยู่เฮือนกัน
อืมบ้านเพิ่นเนาะ
มีแต่ผัวนาง
เอาถ้าเปลี่ยนผมไว้ชุดจะเอามาหมด
เอามาหมกบ่เอา
โอ้ยเขาว่าเอาไว้ผัด
อืม
ฉันอยากกินผัดใส่หมู
ผัดใส่หมู เนาะแล้วก็ลวกผัก
นอ
ที่สวนของเธอ
เธอผัดให้กินหน่อยสิ
ผัดก็ได้ ผัดสักอัน โอ๊ยมันต้องฉันเออสักได้จริงๆนะก็ใส่คะน้าเนาะถึงอร่อย แต่ก็นี่ก็ใส่ผักกาดนี่ก็อร่อยอยู่
ก็ผมมา
อ่า
ก็ไม่เคยกินเนาะ
เอา
มีแต่ลวก
เอา
อ่อมใส่หมู
โอ๊ย
อะไรอย่างนี้
แล้วเอ้ยประมาณกันนอนเอ้ย
ทำไมง่วงคือเด็กนอนเนี่ย
เอามันอากาศดีไง
เนาะจะนอนได้
เออ ลมเย็นอยู่บอยบอยพอนอนตุ่มผ้าห่มอยู่
เห็น
เอ้า
เห็นม้าหน่อยนอนก็จะนอน
เฮือน
จนว่าตีเมื่อจะตียังบ่ตื่น
ตาม
เจ้าเกียรติพลัก
นี่นะนั่นน่ะเฮ็ดเพิ่นนั่นนี่บอก
ยังดังไฟ
ดังไฟจ้า
เป็นอะไรเมื่อคืนน่ะมาได้จะนอนอยู่บ่นาง
พักตอนนี้
เออ
แต่ว่าเต่าเป็นไงมาแต่นอน
หมดเต่าหญ้า
น่าเธอ
อืม
มันจะแม่นงานแล้วเด้
เป็นจักเหรียญ
เลี้ยงละเลี้ยงหมาเหรอ
ติ๊กใส่ใจอยู่มานั่งติ๊กใส่ใจอยู่มาแล้วนอน
เออ อืม
ได้ไหมไปดู
มันทำจะตื่นว่าเจ็ดโมง
อันนี้แม่ บ่แม่นบ่
มันขึ้นซ้าเลย
นางน่ะคือจ้อยแท้
กับมือนอน
อืมตื่นยังจะว่าตื่นซาซาอะไร
ให้ค่อยลุ้นแต่แต่เสาผมค่อยละลุ้นจนว่ามันสิขึ้นแล้ว
เข้าห้องน้ำก่อน
เพิ่นนั่นสี่คลิปน้อยเดียวก็ได้สามสิบกว่าเหรียญบัดของเจ้าหกคลิปก็บาสองหมื่นปลายก็
โอ้ยเออซีห้องเจ้ากันนั่นเหมือนกันนะนึง
ได้สี่สิบแปด
อืม
อ้าวกูบ่ได้เพื่อกันลงหัวปอดลงสองขีดเท่านั้นแล้วมันจะได้
มันก็แล้วแต่บอลคลิป
หากระไดลอยอันนี้นั่น
เดือนนี้
อืมว่าอยากบืนฮอดสามมันสิฮอดอยู่บ
ฮอ่ดนี่ก็สิบืดมันฮอดพันมันสิฮอดบ่
โห เสียเงินไว้ได้ใช้กันฮอดปานนั้นนะบ่
ฉันสิว่าสิบืดนั่นไปเดือนนี้นะจะบืนให้มันถึงพันนะเดือนนี้ถ้ามันได้
โอ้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 ล้านน้อยฉันจะเปิดหกร้อย
เอา
โอ้ยก็คือก็ฮอดอยู่แล้วตัวนั้นน่ะเอ้ย
ภาษีก็คือสีผ่านแล้วล่ะมันหายไปแล้ว
ก็ดีหักน้อย
จักแล้วจักสิหักเท่าใดยันซ้ำเก้า
ลง ให้เบิ่งเดือนนี้บ่
อืมมันจะหักเต้าใด
โอ้ยนานแล้วเดี๋ยวน้ำเอ้ย
เอา
แกอยู่ไวๆก็เลย
เลือกแกะอัน
ถ้าเป็นแกแต่ตัวใหญ่
เลือกแกะอันใหญ่มันก่อนเลือกไว้อันน้อยมันละกาและ
อืม
เลือก
อ่าแก่โลอันน้อยนะ
จนวินาทีสุดท้าย
นานแล้วอันน้อยนี่นั่น
ไม่ได้อันน้อยนะแกงแซ่บแกงบัดละ
แซบอยู่
โอ้ยเหลือสี่นาที
มันแหกนานแล
แกงบัดล่ำบัดล่ำเลยแกงบัดนอบัดนอเลย
้ว ถูก
วันนี้ฉันจะนอนท่ากินแบบโกโก้
จ้าอืม อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยาเจ้าคือบ่ไปหาเก็บขี้ตกมัน
โอ้ยงานยากเกลียดเด้อไปเบิ่งเต่าเด้อมื้อนี้นะเด้อ
อย่างแซ่บๆ
แม่นนี่เนาะคันอันบ่แม่นยามหน้าแล้วก็ขายเบิดอะเนาะ
หืม
เบิดยามหน้าแล้วก็มา
ขาดเลยเนาะเรา
คันอยู่บ้านสิคอยยังบ่เฮ็ดนาเบิดปีเบิดชาติเบิดเลย
อืมมันเจ้ามีนาแป้ง
อืม
เบิดเฮ็ดนาขึ้นสวน มันเสียเด้อมันกับบริเวณว่าผู้น้อยได้ผู้ละ4-5เฮกตาร์เลย
ไปหาเลย
ทั้งมันทั้งอย่าง
ไปโลด
ทั้งมันทั้งยางทั้งอ้อยอะไรก็
บ่ อย่างนะฮอด10,000อยู่
หึ
อย่างนะฮอด10,000อยู่
โลนึง20บาท
โลละ20พุ
เออโลนึงอะไรวะ13หรือ14วะที่ว่าสูงแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่รู้
ปีก่อนน่ะได้10,000นี่คือว่าโอ้สูงเด้
มันได้อยู่ใดเดี๋ยวนี้นั่นราคายางมันได้คงโตเลยเดี๋ยวนี้
อ คือกันกับมันนี่แหละนี่นะปีกายนี่4-5,000พู้น
อ่าครับ
วังหนึ่งก็4-5,000อยู่บัดลงแล้วก็ปื๊ดบาทเดียว2,000
เอาที่ไปเป็นพ่อค้าเด้อ
ช่วงนี้น้ำมันหลายแล้วเขาเกราคามันลง
วัดพุทธปีนาขนาดนั้นก็
อืม นี่หลังปีใหม่นี่ถ้าเบิ่งโลดนี่เขาเอามันออกจากกูดังเขาแล้วเนี่ย
เดือนห้าเดือนหก
ปืดปะปืดปะอยู่แล้ว
จะตากได้นะ แต่เลอเจ้าสิไปทั้งตากทั้งเลน้ำฝน
อืมถึงอายพ้นหน่อยหนึ่งก็ตกโมกดำ
อืม ดำตัดราคาลงอีก
ตัดราคาต่อโล
โอ้โห
จากโลสี่พันห้าก็เหลือสี่พ
อืม
เห็ดที่สั่งก็ได้
ัน มันเจ้าน้ำหนักหลายตรวจอีก
อืมลายโปรดผิดปกติ
เออ
ตรวจความชื้น
จะเอาหยังหยัดใส่บ่
อืม มันแห้งบ่มันจ้ะนะ
เอาอันนั้นแหละสุคอยจังบ่อันบ่ขายได้ตอนเช้าสุคอยขายมักตอนบ่าย
เออบ่มีไผขายดอกตอนเช้าน่ะมันชื
มัน้สืน
น คันขายแล้วขายตอนบ่าย
กับกระบอกกอกอีก
เออ
คันขายเมื่อไรจังกอกคันมือห้าสิขายเอาจังกอกเอาบ่มึงไปกอกอีก กอกแล้วมันเอาไปขายโลด
อันแดดๆเนี่ยตากสองแดดแล้วแม่นขายโลด โอ้นานแล้วดิ
โอ้ยจะมาเจอ
น่ากะครึ่งบ่นำ
อืม
คือนั่งกินเบียร์เมื่อคืนเนี่ยบอกมันยังค้างอยู่
โอ้
มันอยากนอน
ยังอยากนอนอีกบ่
บ่พอมันบ่พอ มันไม่ถึง
สิบสองขวดใช่ไหมสองกระป๋อง
อืม
สิรับไปเด้อ
อืมรับโลดผูกปีนอนให้ลมเป่าเล่นๆ พ่อเป็นได้น้ำ
อืม
พ่อเป็นอะไร
อืม
เออเจ้าไว้เมื่อนั่นพัดบ่
อาเจ้าเมื่อเจ้าไปเมื่อชีพัดเออเจ้ากับเมื่อพัดอยู่พูนแหล้ว
คนไม่ได้เยอะผัดคอยเยอะโมกคนเด้อ
น่ะเยอะมกกับเจ้าเมื่อแกงอยู่เฮือนเออมกแกะอยู่เฮือน
เออ คอยคือเก่า
อืม
อืม
ตามหาวเลยอะสิสิบเอ็ดโมงเลยได้นี่
อืม
คือไวแท้
พอดีบ่ายโมงเฮาเฮาป่า
อืม
กินข้าวร้านแล้วกับที่คานบัด
แล้วมันก็อยากนอนแต่ว่าเฮ้ย
คันคันว่าสิบ่ไป
กินโอวัลตินคืออยากนอนแท้พี่น้องอืม
จะเป็นคนเยียดหลันตา
อืมเฮามันก็ได้แต่เฮา
เฮาเด้อฮึบ่ได้หลันนำเด้อ
ได้ได้ลมนั่นนี่ใกล้สิบ่คุ้นบ่เจ็บตุ้ย
เออ
ลมนั่นนี่ใกล้สิบ่นอนหนาวอยู่บ่
อืม
นอนแล้วครับมันบนมืดตาตื่นเบิ่งเฮา
อะไรกันยังวะ
แล้วก็โยนโมวงแล้วก็ห้อยไปก่อน
ไก่นี่สิเลย
ไก่ปลา
ไปป่าไปมึงได้ก็บ่ได้เอา
เมื่อยได้ป่ะเนี่ย
น่ะเราจะเป็นคือกะให้ลมออกแต่ว่าเมื่อย
มันมีแห้งแต่ค่อยนี่
เออนอนน้ำ
เออเขามีแต่เหมยเด้อเออ
เออ เฮ้ย
โอ้ได้พี่น้องกระล่ม
มันสิมาเมยนะได้อีกเดี๋ยวนี้นะ
เขาบอกเขาถ่ายแต่เด้อคุณ
โอ้ยหมูจะกันน้ำเหมือน
อืม
มาไปส่งเธอเลย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เขาเข้าห้องน้ำสองเธอแล้วค่อยเมย
คอยกาตั้งแต่ข้ากินข้าวปุ้นมันคือมันเดี๋ยวจะคอยเปลี่ยนจะได้กินยังเข้าไปคอยก็เก็บคอ
เออม เขาอิ่มเลย แน่
นี่ว่าเป็นอาการมันเริ่มแล้วบ่
กินยังเข้าไปกับมันบอยู่แห้งคือเป็นแต่ที่ได้
ไฟฟ้าวไปเด้อ
มื้อนี้ก็สองเทื่อแล้วนะจะมาเว้า
เออ
มันก็ยุ่มไว้
ขึ้นดี ยุ่มกับมันมีอยู่มันใหญ่มันออกน้ำลม
ไป
มันสิโต๊ดเป็น
ไปเบ้งโต๊ะแบบ
แวะเอาว่าเออ
โต๊ดเป็นตอนเด้อมา
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิแกงนอกกินจะไปหาหอย
อืม
เมื่อนี้เพิ่นสิโต๊ดเป็นตอน
หาต้องให้มันได้เด้อมื้อนี้เด้อ
นางสิโต๊ดเป็นตอนนะคะ
นางสิโต๊ดเป็นตอนเด้อ
ได้อยู่ดอกทางนี้คนหลายอยู่
อะไร
เอา
เขาหาก่อนนะที่เจ้า
อืมเขาบอกหาหอยมัน
ยาเจ้ามันไปหาหรือเปล่า
บ่
อาเจ้าสิได้ไปบ่
มันเป็นหยัง
เจ้าสิไม่ได้อยู่อัดเต่าก็ยาเจ้าบ่
เอาเฮาก็บ่ได้ไปไกลเฮ้ย
เจ้าเอาว่าเจ้าจะเข้าเตาเฮ้ย
เผาเต่ากับเผาอยู่ดอกมันแห่งยังลายดอกความเต่ายากก็ได้เต่าบ่ได้ใหญ่
ให้หยาอาร์ต
แค่
เนาะ
แค่
อุปโลกกับพี่ดาวเอ้ยจะได้สระมันบ่มีคู่คือเขาก็อุปโลกขึ้นมา
เอาวันไปยิงตะกะแตกก็ได้แต่ว่าอยาก
การนั้นแล้วเฮาก็จังส่วนนางตุ้ยไปทันที
ใช่ฉากนะจะเข้าไปใส่ห้าฉากใส่ฉากวงโคมแล้ว
มาละตุย
เมื่อคืนนี้บอกเขาไปอีก
บ่เห็น
ละตุย
บอกอืม
ตะกะแตนนะแถวป้านนี่บ่
แต่ปลายแล้วแต่ข่อยยังบ่คุ้นเคยว่ามันอยู่ทางใดเดี๋ยวนี้บ่ทันได้เลาะหักแต่ว่า
จากเว้นเขาก็หา เข้าไม่ตีข้อข้อข้อไปมันก็เต้นปกเปกปกเปกเราว่ะ
ตอนไปมื้อนั้นนะเห็นอยู่ทางหางนะทางตื่นน่ะบ่อาด
เออเห็น
ไปยอกอยู่ได้แถวนั้นนะ
นี่ลงไปทางนี้นะ
มาพี่หลอกนะ
อืม
พี่ไปซ้าสิมาการหลอกข่อยนะ
นี่นะจ๊ะสิบกล้าหรอกไม่นางหงหง
ผีที่เยื่องไฟโคมดิ
มีแต่ข่อยนี่ไล่มันขึ้นกกไม้
อืม
ผีที่เยื่องไฟโคมยางน้ำลางน้ำดี
นางผับบ่เห็น
ค่อยว่าอันพูดตายให้เรามันคน
โอ้
อี
เงียงไผ่โคมผู้ใดนำ
บ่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 แถวนั้น
คนนี่แหละ
ไปกำ
อืมในกรรม
วิญญาณเอ่ยกรรม
วิญญาณในกรรม
เราบาปแล้วเราบาปเนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วว่าเอ้ยเป็นแบงกูเดินกันกูไปเดี๋ยวกูถอดทุ่งรับไปได้แล้วว่ะ
เป็นไปต้องถอดหัวนะคะ
เจ้าขางมอแล้วเออ
เนาะเปลือกนี่ก็ลายอยู่เลยเนาะ
อ้าว
ก็ยังว่าแก๊สอะไรกับโบเบอร์ยังซ้ำเก้าซ้ำเก้าอยู่
ใส่มือมือมือใส่มือคน
อุ้มมือรถจะปุ๋ยนี่ตัวหนึงนี่นี่นี่
นี่ไง ใส่
นี่ทางล่างนี่มันบอกไป
ใส่มีดหน้าจะนำมาสิเกะซอยนะ
อืม
มาแกะละตุยมันนี่นี่มันบ่ได้เอาจากเกลือนี่มันสิบ่ได้ต้ม
เออว่าสินอนแก้อะไรได้นี่นะ
อืม
เบิ่งเบิ่งพักผ่อนก่อนตาก็จะรับ นอนแก้กัน
กินผักข่าสิบต้นหอมสำคำบ่เฮ้ย
ว่ะก็อ่านไว้แล้วเฮ้ย
โอ้ยบ่เห็นหุ่ง
จะเป็นวันนอนว่าใส่หู
บ่เห็นหุ่งเด้
เอาเด้อตีสี่บ่แม่นว่าคือตอนนั้น
แต่ตีนทินทำไม
เฮ็ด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 
เฮ้ยคือฮ้อนบ่
นี่ก็คือบ่ได้ใหญ่ปานใดแต่ว่าเป๊ะ
เฮ้ยคือฮ้อนตายแค่น้ำ
อ้ายเอ้ยอีเป๊ะ
สั่งมันร้อนแค่น้ำ
เพิ่นว่าเพิ่นฮูบไว้แล้ว
เจ้าจะอาบน้ำอยู่
เออ
ฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นฮูบแล้วแล้วเพิ่น
เจ้าอาบน้ำมาวังหนึ่ง
นั่นแหละเราค่อยอ่อนก็เป็นที่ตะไคร่มัน
เออ นั่นผัดว่าอ้าว ยังเย็นขาอ่อนมันอยู่ได้พี่น้องเลยเบิ่งเด้อทางช่องถอย
อะอีเลยบ่
อย่าตัดอ่อนเลยเด้อตัดแก่ๆแล้วจังแซ่บ
บ่เห็น โอ้ยแม่มือสะบ่เอาไปแก่มันมาแก่กิน
จะบ่เคี่ยวกินเพิ่นอีนี้
มันมักยำ
มันยังกับมากแก่ๆบัดผู้ชายน่ะมันมักอ่อนๆแท้
โอ้ยก็บ่ได้มักเลยผู้ชายนั่นอ่อนน่ะมามักข่อยเนาะ
อืม อืม
เอาเอื้อยแล้วไปใส่ใส่
ไปเห็นบ่
แล้วสกินแกงน้ำมันอันนึงด้วยนี่
มา
กินจงไว้ให้แล้ว
กินหลายๆคนมันจะแซ่บ
อืมอยากนอนเลย
อืมกินแล้ว
ปกติเห็นไอ้แววมันยังมาตื่นบ่
ไป
มันน่ะ
อุตส่าห์
มันทันตื่นแต่ว่าคืออากาศอีก
อยู่ห้องน้ำพู้นตั้งแต่ผู้โกโก้พู้น
โอ้โหสีคาซีสนีบัตรเลย
อยากขัดลายให้แล้วมันจะเป็น
ไอเฟิร์ส
เป็นสี
บ่ปาดกระตามึงดอกอย่าเลี้ยวมา เห็นปาดใส่เดี๋ยวเราว่าปาดกระตาเออ
บ่อัน
โอ้
ได้ตัวไก่น้อยจังน่ะ
ย
ฮะ
ไก่เก๋จัง
โอ้ ยพี่น้องเอ้ย
ข่อยคือว่าเลี้ยวเบิ่งเมื่อวานนี่ห้องแซ่ๆนะเห็นหลายตัวอยู่บ่อยากยุบมันเข้านอนเพราะว่าได้สี่ตัวหนึงแล้วไข่มันยังกองอาญะอยู่
มันปรุงเองมันแล้ว
มันปรุงเองแล้ว
มันมันออกได้ตัวนั้นนะ
ลูกก็บ่ได้ขึ้นไปฮีหยัง
มันมาหอนแต่จะมาแดดได้บัดนี้บ่อยากไปอยู่ทางผู้ใดมันฮ้อน
เอา
นะ
เอาเรา
มาทำไมนะ
นะ
อืม
อืมก็สิเอาแก่ๆแล้วก็อยากแก่
เฮ้ยทำไมใบใครเราบอกผูกเชือกไว้เด้อ
ตัวได้ดำคู่มุกพิมพ์นิ่มกับโคกไม้ข่อยโดน
จะบอกเอาตัวนี้ไปแกงเลย
เออก็อยากอยู่
ขึ้นแล้วบ่ได้กินข้าว
อาอยู่อย่างกับบอกกินเขาวเจ้าบ่คือบ่กินนะมันจินดาดบ่คือดี
ก็กินนั่นแหละมันน่ะแต่ว่ามันบ่อยู่นี่
ข่อยมาเมื่อคืนนี่ข่อยได้กินข้าวลำได้
เขาก็ยังกินข้าวหลาม
ข่อยอยากนอนแล้วข่อยกินข้าว
มีการชิมด่านพระเจ้าจะฟังอาจารย์เลย
เฮ็ดที่บ้าน
หมา
เพิ่นกินน้ำมันตอนเขากินเขากินไข่มันนั่นแหละ
เอ้า
ไข่ฟูองลวงร่องอยู่
อืม
ไข่ตั้งสี่โน
อยากกินดาดเด้อบัดนี้ได้อบ่อยากกินจุ่มมันเด้อบัดนี้เด้อ
เป็นยากนะ
อืม
เดี๋ยวหมอมาใกล้ๆ
โอ้ยหมอฉันมีอยู่ให้มันหมอน้อย
ย่างบ่ทันใจพอ
หมอเซียที่เราขโมยคืนนี้มากแต่มือสองคืนเลยได้กินเขาว่าเอามาได้มีมู
ข้อยบ่ได้เอามาฉันว่าอยู่แต่บ้าน
จะได้มีมูมากินกว่า
เอาไว้ก็บ่ได้กิน
เออ หมอไฟฟ้าจะนั่นก็ตายได้
เออก็นั่นแล้ว
อืม
แล้ว
มันสิตายยังเมื่อบางหนึ่งข้อยก็กินอยู่
แน่
ว่ามีกิน
อืม
เอ้าก็ไว้พุ่นกันบ่ค่อยได้เฮ็ดเด้ก็เอาไว้แต่หม้อจุ่มเอาไว้แต่นั้นส่วนหลายก็ค่อยมีแต่เฮ็ดหม้อจุ่มหม้อดาดค่อยบ่ได้เฮ็ดก็เสียมาไว้ที่ก็มือบัดนี้
อืมมาได้นำมันจะเป็นได้นำลูก
มันต้องทุบด้วยนะมันต้อง
ว่าเพ้อเสียงเป็นแนงเป็นแนงเลย
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ว่าระยะห่างเปิดผู้ใหม่คำว่าเป็นสิแห่งหลายเนาะก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศแกงหน่อไม้แกงไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าจากทีมงานของพวกเราเด้อจ้า
อ่าบางอาจจะโซ่สีมือเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีจ้า
จ้านอนเด้อพี่น้อง